ภาษาโคราชบ้านเองวันละหลายคำครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวภาษาโคราชบ้านเองครับ ก่อนรับชมก็กดติดตามให้ดาครับ ตอนเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับ บทกลอนเขาว่า เดินตามหลังผู้ใหญ่มาหมาไม่กัด เห็นชัดๆมันคอยกัดอยู่แน่ๆ เผลอแป๊บเดียวไม่เหลียวหลังเกือบได้แผล มันไม่แน่แกอย่าได้เชื่อใจมัน เรื่องมันมีอยู่ว่า วันนี้จีไปบ้านนายกเทศมนตรีขอถามเรื่องถนนคอนกรีตเข้าสวนหน่อยครับ พอไปถึงบ้านนายกผู้ใหญ่บอกว่า เดินตามหลังมาทั่วหมาไม่กัดดอก ที่ไหนได้เห็นชัดๆเลยว่ามันคอยจ้องกัดฉันอยู่ เผลอแป๊บเดียวมันย่องย่องมาข้างหลังฉันเตรียมกัดฉันเด็บังเอิญว่าฉันอวยหลังมา เข้าพอดีเห็นมันกำลังอ้าปากกัดฉัน ฉันเกือบยกขาหนีไม่ทัน ไม่อย่างงั้นได้แผลแน่ๆเลย ไอ้ที่ว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาน่ะหมาไม่กัดน่ะไม่จริงดอกพี่น้องบ้านเองผู้ใหญ่พูดสวนขึ้นมาเลย ไอ้ที่บอกน่ะเขาเปรียบเปยสุภาษิตแกน่ะปึกแท้เอาหรอเขาเปรียบเปยหมายถึงการเชื่อฟังปฏิบัติตามผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ ผู้นั้นจะประสบความสำเร็จโดยง่ายไม่ผิดพลาดแกรู้ไหมเข้าใจยังจักแล้วอ้าวจะไปรู้ไอ้เรานึกว่าเดินตามหลังมาหมาไม่กัดผู้หลักผู้ใหญ่น่ะเขาผ่านงานมามากกว่าเราย่อมรู้ดีกว่าเราแกรู้ยังฉันกี่ไปรู้นี่ว่าหมามันไม่กัดจริงๆเกือบได้ฉีดยากันบาดทะยักแล้วแกเอ้ยเพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเองก็อย่าไปเชื่อครับระวังไว้ดีที่สุดครับ